เชอรี่จัง
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะครับสวัสดี เชอรี่จังนะครับผมให้น้ำให้ท่า ออกเดินตอนเย็นแล้ว เอออีกที่อีกที่ อีกที่อีกที่ อีกที่อีกที่เลย ปั๊บขึ้นไปเออดีดีดี อีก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  วายขายน้ำแล้ว ปั๊บเข้าไปให้ อีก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  อีกอีกอีก บน มาฉีดให้ กินไหม โอ้ย แหมลุดเลยฮะเนี่ย โอ้ย ไหวแล้วลุดแล้ว มาเร็ว แอบด้วย ชิดซ้ายด้วย มามา ไม่ถนัดเดินถอยหลัง ไป เอ๊ะ คือกินข้ายคือแท้อ้อยไหม ฮะ กินอ้อยคายเหมือน สร้างฟันบดีแท้ ไป ฮะ มา ฮะ ได้กินอ้อยไข่แบบนั้น ลูดไปเรื่อยๆ ก่อนที่วัวจะมา เจอ โอ้ ตัวเหลือบเนาะ ดูบนหลังเลย ตีตีเหลือบหน่อยเร็ว บน อืม ติดมือมาอีกแล้ว เหยียบลูด ถนนเขาตี ไปไปจะเคลียร์ถนนให้ ฉีดไม้ พอพอพอสูงเกิน นั่น นั่น มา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  ทวันทวันเอิน เออทวันกินได้ตัว อืม เด็ดมาวางไว้ก็ได้ ยังอยู่สบายหายังอยู่ บน บน กินเร็วกินเร็ว กินเครือกินยังไปแน่ เดิน อุ้ย มา ถอยเอา มา มา เอาเดินเดินเดินลงไปหน่อย มามา มา ดมอะไรดมอะไร ถอยมาถอยมา มา มา ดึงเลยดึงเลย ดึงบอกเวกแต่น้ำงัวน้ำควาย อื่นจกเอา เออ อู้ มืดเถอะ ย้อนแสงเนาะมืด ย้อนแสงย้อนแสง เออ ฝั่งนี้ดีหน่อย เออนั่นหญ้าตัว หญ้าสดสด สวยตัวลี นั่น เออ ใจเย็นใจเย็น ยืนกินแบบสบายใจเลยฮะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใจเย็นเย็น นั่น จะรีบไปไหน ยังเหลือเยอะอีก จีมา เอา ไว้จะเดินนี่หยาไปใส่ดิน มา บอกไป บอกไปขี่ไปขี่ซะเนาะ เอาแล้ว อู้ ย้อนแสง หญ้าดีๆงามๆกินไปเลย <laughs> ไม่ใช่ งานฟ้า จะรีบไปไหน จุกนะขอบขอบรั้วดูอื่น จุกไหมลูกรั้วอื่น ขอบรั้วพ่อได้กินอยู่หรอวะ เอ๊ะ หอบอ่ะ จุกจุกหอบหอบหอบ หอบ มันกินได้ทั้งนั้นเลยนั่น จะทำนายาก ทำนายากเลยนะ มีคนบังคับให้กินนี่เนาะ ไปบ่บังคับหรอก แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่ อืม กล้วยคือเหลืองใบเหลืองตาย ไป พามาเดินรอบเดินกินไม่กินแล้วก็ไปนะครับ ไปเรื่อยๆไปทุกป้าย เห็นบ่วัว <laughs> มาแรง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  อืม เดินรอบไปแล้ว ปาดปาดปาด เข้าบ้านจ้อย เดินรีบหรอ ตัวอะไร ตาม ไป หนึ่งรอบจบ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ